ผมกำลังขับไปจากเอ่อขับจากรังสิตไปหัวหิน อืมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นใน Google Map อันนี้กำลังผ่านจังหวัด สมุทรสาคร วันนี้ใครที่อยู่หัวหินก็ ไปดูกันได้นะครับ โอเค ขับรถนะครับจะมองไม่ค่อยได้ เราก็จะ เราเล่าอะไรไปเพลินๆนะ โฟร์คิงก็ ลาจอภาพยนตร์แล้ว หลายคนก็ได้ไปดูได้เดินทางไปกับหนังเรื่องโฟร์คิงนะครับ ได้เดินทางไปกับตัวละครต่างๆได้รู้จัก เเรื่องราวเนาะแล้วก็ได้ทั้ง ความสนุก อรรถรสต่างๆบางคนอาจจะได้ข้อคิดอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะจะได้หยิบฉวยอะไรไป ผมว่าเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะเลือกหยิบเลือกจับเอาได้ ก็ในฐานะ คนที่มีส่วนร่วมคนหนึ่งในหนังเรื่องโฟร์คิงผมไม่ได้ไปวันวัน อำลาโรงเพราะว่าผม ผมทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็ยังอยู่โคราชอยู่ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้กับ กิจกรรมของภาพยนตร์เท่าไหร่ ก็ ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ แฟนๆหนัง แฟนๆ โฟร์คิง ขอบคุณ พุทธิพงษ์นาคทองนะครับขอบคุณเพื่อนๆน้องๆนักแสดง เป็นประสบการณ์ของผมที่ ที่มัน ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกได้หรือเปล่าก็คือการแสดงหนัง อย่างดนตรีเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เป็นชีวิตเป็นจิตใจเป็นลมหายใจ เป็นถนนเส้นหลัก แต่ว่า ภาพยนตร์เนี่ยเป็นเหมือน จะพูดยังไงมัน มันเป็นอะไรที่ โชคชะตามั้ง กำหนด ให้ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ อาจจะเป็นพุทธด้วยที่ที่เห็น ว่าเราน่าจะทำ บทบาทนี้ได้ แล้วก็ เป็นโอกาสที่ ที่ดีที่ได้รู้จัก กับ การแสดงหนังแสดงภาพยนตร์ นั้นผมก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ ทุกๆคนที่ทำให้หนังเรื่องนี้เป็นที่ ที่จดจำ นะครับ ผมก็ดำเนิน สิ่งที่ผมรักต่อไปก็ เล่นดนตรี อืม แล้วก็ เอ่อ มัน เป็นลมหายใจแล้วเป็นชีวิต ยังไงก็ คิดถึงกันก็มาดูคอนเสิร์ตนะครับ มาดูคอนเสิร์ตได้ เสิร์ตแหลมสมพล นี่สิ่งที่ตั้งใจไว้ในปีนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ เช่นการออกกำลังกายก็น้อย นะครับ การออกกำลังกาย ก็ พยายาม พยายามอยู่ครับ โอเค I think I'm แค่ขับรถอยู่คนเดียวแล้วก็เพลินๆคุยกับแฟนเพลงดีกว่า ตั้งกล้องอย่างนี้ได้ไหม มันไม่มีที่พอเลย เราไม่ ตัวอย่างที่อันตราย เออแย่สาครแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ขับเร็ว โอเคครับ โอเคนะเดี๋ยวผมวางดีกว่าเพราะว่า เอ่ออาจจะทำให้ไม่ปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวยังไง อัปเดตนะฮะแล้วเจอกันคืนนี้บ๊ายบายครับ